สวัสดีค่ะ เอฟ ซี และลูกค้าของคุณยายนะคะ วันนี้คุณยายมาอัปเดตบอนสีในตู้ ของคุณยายให้ลูกค้าและก็ เอฟ ซี ทุกท่านชมนะคะว่าน้องพัฒนาการไปถึงไหนแล้ว นี่นะคะ เพราะคุณยายไม่มีคลิปอะไรจะลง คุณยายไม่ได้ลงคลิปแบ่งปัน คุณยายก็เลยมาถ่ายบอนสีในตู้ คลิปก่อนก็ถ่ายบอนสีในกระป๋อง <laughs> คลิปนี้คุณยายก็มาถ่ายบอนสีในตู้ ตู้ก็มีอยู่สองสามตู้แค่นี้ก็ถ่ายวนไปวนมาแค่นี้ <laughs> เดี๋ยว เอฟ ซี ลูกค้าคุณยายจะลืม ไม่ได้ลงคลิป ก่อนจะถึงปีใหม่ ก็ลงคลิปให้ชม พอเป็นกระแส นี่นะคะ น้องก็กำลังเติบโตนะคะ ชอบต้นไหนหรือต้นไหนยังไม่มีก็ มองมองเล็งๆไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวรอปีหน้าแล้วคุณยายมาแบ่งปัน จะได้ช่วยอุดหนุนช่วยเอฟของคุณยาย ต้นนี้เป็นลูกไม้นะเนี่ยที่คุณยายผสมเกสรเองเนี่ย น้องเป็นบอนใบกลมแล้วน้องมีเม็ดขาวแต่น้องเริ่มจะกัดสีมาแล้วเนี่ย เพราะแม่เขาจะเป็นหนึ่งตะวันพันดาวแล้วพ่อ พ่อเขาจะเป็นธาตุบางแก้วเนี่ย <laughs> ดูดิ น้องออกมาเป็นใบกลม เม็ดขาวแล้วก็จะกัดสีชมพูเนี่ย นี่นะคะ อันนี้ก็มณีมรกต นี่ ต้นนี้คือเนตรนารี ดู น้องด่างเหลืองจึ้งมาก มีสามใบก็ด่างสวยทั้งสามใบเลยนะคะนี่ แต่น้องยังอยู่ในไทยกระถางสาม เดี๋ยวรอให้น้องโตกว่านี้ก่อน เดี๋ยวคุณยายอัพไฟใหญ่ให้น้อง นี่นะคะ เนตรนารีคุณยายก็ผ่าได้หลายต้นอยู่ นี่นะคะนี่ แต่น้องยังเล็กๆอยู่เลยเนี่ย ต้นนี้ก็ด่างป้ายสวยนะคะเนี่ย ป้ายเหลืองทุกใบ มีเหมือนต้นเนี่ย โตกว่าเขาเหมือนจะหลุด แต่เหมือนจะป้ายขาวๆมาเนี่ย นี่นะคะ นี่ นี่ก็น่าสวย ซับพูนผล นี่นะคะ คุณยายไม่มีอะไรจะถ่ายให้ชมก็มาถ่ายบอนสีในตู้ ที่มีน้อยนิดของคุณยายนี่แหละ ให้ เอฟ ซี กับท่านผู้ชมชม พอได้ทำคลิปจะได้มีคลิปมาลงให้ท่านผู้ชมและ เอฟ ซี ชมนะคะ ปีหน้าฟ้าใหม่เจอกันนะคะ คุณยายไม่ได้มีอะไรมาแบ่งปันเลย เนี่ยอันไหนต้นโตๆคุณยายก็เอาออกมานอกตู้ให้น้องได้ปรับสภาพ นี่ก็บอนในตู้คุณยาย คุณยายขี้เกียจแกะพลาสติก ตอนนี้หน้าหนาวอะตัวเพลี้ย ตัวเล็กๆอะกำลังระบาดเลยเนี่ย ขนาดอยู่ในตู้บางทีมันก็เข้าไปเกาะดูดน้ำเลี้ยงจากบอนสีเราได้นะคะ ต้องระวังนะคะ ไม่ใช่ว่าอยู่ในตู้แล้วจะไม่มีนะคะ ไม่ใช่ว่าอยู่ในตู้แล้วเขาจะเข้าไปไม่ได้นะคะ เขาเข้าไปได้นะคะ ถ้าเข้าไปแล้วก็จะลามไปต้นอื่นเลยนะคะ เราต้องสังเกตดูนะว่าต้นไหนมีตัวเพลี้ยเล็กๆไปเกาะตามโคนต้นแล้วไปดูดน้ำเลี้ยงของเรานะคะ รีบจัดการเลยก่อนที่เขาจะกระโดดไปเกาะต้นอื่นอีกนะคะ สังเกตดูว่าต้นไหนที่น้องเล็ก ไม่โตกับเขาสักที ต้นอื่นเขาโตไปหมดแล้วนั่นแหละ ดูโคนต้นเลยเผื่อมีตัวเพลี้ยมันไปเกาะดูดน้ำเลี้ยงนะคะ ในตู้ก็ไว้ใจไม่ได้นะคะ เขากระโดดเข้าไปได้ไงก็ไม่รู้นะคะ นี่นะคะ รอปีหน้านะคะ คุณยายมาแบ่งนะคะ คลิปนี้คุณยายมาให้ชมน้องๆของคุณยายที่คุณยาย เออเลี้ยงน้องไว้ให้น้องโต จะได้มาแบ่งปันท่านผู้ชมและ เอฟ ซี ของคุณยายนะคะ คลิปนี้คุณยายก็ขอจบไปก่อนนะคะ มีความสุข สนุกกับการชมบอนสีนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องคุณยายด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ